เจอกันอีกครั้งครับกับการเที่ยวในภูเก็ตนะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปวัดพระทองนะครับหลังจากที่มาจากบ้านของย่ามุกย่าจันมาจากอนุสรณ์สถานของย่ามุกย่าจันแล้วนะครับ มาจาก ที่เป็นมาเซียก็คือแม่ของย่ามุกย่าจันเมื่อกี้นะครับเราจะไปที่วัดพระทองหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่า วัดพระผุดนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าวัดพระผุด วัดพระทองนะครับก็เดี๋ยวจะ ถ้าไปแล้วก็ไปเจอคนที่นั่นเดี๋ยวผมจะถามเขาดูว่าทำไมเขาถึงเรียกอย่างนี้แล้วก็มีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็พอทราบมาบ้างนะครับคงจะไม่อยากจะพูดมากแต่ว่าอยากให้คนในพื้นที่เขาพูดให้เราฟังดีกว่านะครับนี่คือวัดพระทองแล้วก็วัดพระผุดหรือว่าในหมู่เรียกก็คือว่าวัดพระผุดนั่นเองนะครับทำไมถึงเรียกว่าพระผุดทำไมถึงเรียกว่าพระทองนะครับเดี๋ยว ไปหาคำตอบนะในคลิปนะครับแล้วก็ไปคุยกับคนที่เขารู้จักกันนะครับ เดินทางมาถึง
ไม่เป็นไรเสียใจไม่รู้
วัดพระทองแล้วนะครับ เดินทางมาถึงวัดพระทองแล้วหรือว่าพระผุดนั่นเองนะครับ ก็จะเข้าไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านใน นะฮะแล้วก็ไปหาคำตอบว่าทำไมถึงเรียกว่าวัดพระผุดนะครับ เพราะว่า เราไม่มีข้อมูลเลย <laughs> มีบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะชัดแจ้งเด่นชัดขนาดนั้นเนาะนะครับเอาเป็นว่าให้คนพื้นที่หรือว่าให้ คนผู้รู้ที่เขาอยู่ที่นี่นะให้เขา
ถาม หลวงพี่ดีกว่าไหม
ได้บอกดีกว่านะครับ นี่ มีพระอาจารย์อยู่
ศึกษาแต่พระ
ครับเดี๋ยวเราจะ น่าใช่ไหมเห็น นี่อยู่นะครับเดี๋ยวจะถาม
หลวงพี่นมัสการครับหลวงพี่
ครับ หลวงพี่เอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าวัดพระผุด
ถ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
<laughs> อยากให้เป็นข้อมูลด้วยครับหลวงพี่
อ๋อก็วัดพระผุดก็คือองค์พระ
ครับผม
ที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็น พระพุทธรูปทองคำ ที่ครั้งแรกที่เจอคือผุดขึ้นมาจากดิน
เราเดินไปข้างในได้ไหมครับหลวงพี่
ผุดมาจากดิน
หลวงพี่เดินไปเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับอ๋อผุดขึ้นมาจากดินใช่ไหมฮะ
ใช่เจริญพรผุดขึ้นมาก่อนหน้าคือ
อ๋อ
เห็นเกศมาลานี่แหละโตขึ้นมาแล้วก็พยายามขุดใช่เสียนพระขึ้นมา
ครับ ตรง เศียรใช่ไหมครับหลวงพี่ อ๋อเศียรพระนะครับ
เจริญพร แล้วพยายามขุดนี่ขุดเมื่อก่อนเนี่ยใครขุดก็มีอันเป็นไป
อ๋อขุดที่
ขุดก็มีอันเป็นไปใช่ใช่มีอันเป็นไปเพราะว่า
ขุดพระพุทธรูปขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ขุดลงไปได้ประมาณถึงคอถึงอะไรเนี่ย
ครับ
แล้วมีอันเป็นไปต่อมาก็มีการสร้าง องค์ใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยคือสร้างครอบ
ครับ สร้างครอบไว้
องค์ที่เป็นทองคำอยู่ข้างใน
ที่เป็นองค์จริงเลย
จริงทองใช่องค์ทองคำข้างในแต่ว่าสร้างไว้ตั้งแต่นู่น200
อ๋อ
กว่าปีแล้วนะ
200 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่าเมื่อเจอ2328
โอ้2328
เจริญ
ว้าด
ตั้งแต่นานแล้ว
โอ้โหหลายปีมาแล้วนะเดี๋ยว
ในหลวงรัชกาลที่
อันนี้
9 ก็เสด็จเมื่อปี 2502 เสด็จมีนา
โอ้นี่นะครับ
มีพอ
มีภปร.ด้วยนะครับ
ก็เสด็จเป็นการส่วนพระองค์มา
อ๋อ
รูปในนู้น ยังอยู่
ที่ท่านเสด็จมาใช่ไหมครับ
เจริญพร
อ๋อครับ
งั้นขออนุญาตถ่ายข้างในได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้เจริญพรได้
นะครับไป
มาเลยถ่ายได้เลย
เดินมาครับ อันนี้คือพระผุดนะครับตามที่ข้อมูลตามที่พระอาจารย์ท่านให้ข้อมูลพวกเราไว้นะครับว่า พระผุดนี้จริงๆก็คือว่าจะอยู่ข้างในองค์พระ ตรงนี้นะครับเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ ขุดขึ้นมาได้นะครับเนื่องจากว่า พระอาจารย์บอกว่าขออภัยครับพระอาจารย์บอกว่าอยู่ คือใครที่ขุดเนี่ยลงไปก็จะมักจะมีเป็นไปนะครับฉะนั้นก็เลย ชาวบ้านนะครับแล้วก็ญาติโยมพุทธศาสนิกชนก็เลย ทำนะว่า ทำเป็นองค์พระนะครับครอบไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วองค์จริงครับอยู่ข้างในตรงนี้นะครับอยู่ข้างในตรงนี้ที่ท่านเห็นนะครับ เดี๋ยวเรามานมัสการพระผุดพร้อมกันนะครับแล้วก็ เราจะ ให้พวกเราเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ปิดทองพระด้วยนะครับปิดทองพระด้วยมีหลายจุดนะครับ ให้พวกเราดูโดยรอบนะแล้วก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับเข้ามา สักการะนะครับเอาละเดี๋ยวขออนุญาตเรานะครับ ในนามของพุทธศาสนิกชนด้วยนะ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมอาจจะใช้เสียงไม่มากเพราะว่ามี นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวด้วยนะครับขออนุญาตงดใช้เสียงไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับแล้วเราเจอกันอีกครั้งนะครับตรงนี้นะครับเป็น พระผุดนะครับซึ่ง สร้างเป็นจำลองครอบไว้กับองค์จริงนะครับอยู่ ที่อยู่ข้างในนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นจากพุทธประวัติว่า ทางประวัติของความเป็นมาว่าแต่ก่อนเนี่ย ที่ตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับแล้วก็ตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ถ้าเป็นภาษาอีสานมาเขาคือเป็นบวกน้ำบวกกล้วยนะครับเด็กน้อยบ่มีหมองสิผูกเสือกงัวเสือกกล้วยเขาเลยเอาเสือกไปผูกที่เศียรของพระพุทธรูปนะครับนั่นก็คือพระเกศามาลานะครับเมื่อไปผูกแล้วปุ๊บเนี่ยกลับไปบ้านนะครับเด็กน้อยเกิดล้มป่วยแล้วก็ตายภายในเสาร์นั้นนะครับกล้วยที่ไปผูกอย่างก็ตายน้ำนะครับที่นี่ พ่อตกตอนเย็นของเมืองต่อมานะครับพ่อของเด็กน้อยฝันว่า เด็กน้อยเอางัวไปผูกอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็น เกศามาลาคือเป็นส่วนที่เป็นหัวของพระพุทธรูปนะครับ ทางพ่อแล้วก็ทางญาติพี่น้องและชาวบ้านครับจึงได้มาขุดแล้วก็มาทำความสะอาดลองเมืองขัดถูออกเมืองนะครับจึงได้เกิดจึงได้หัวเป็นเศียรของพระ นะครับเป็นเศียรพระเป็นเสือกงัวเสือกควายผูกเศียรพระอยู่นะครับแล้วก็ แจ้งให้เจ้าเมืองทราบ เจ้าเมืองเลยบอกว่า ไปขุดเมืองนะครับแต่ว่าการไปขุดก็ขุดบ่ได้มันนะครับมันก็ยังมีทั้งตอมีทั้งแต่มาตอด แลนนะครับแลนแตกมีบุญมากครับคือบ่สามารถขุดขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นเพิ่นก็เลยสร้างเป็น สร้างเป็นสร้างเป็นแนวขอบเป็นแนวคุ้มแล้วครับเฮ็ดเป็น พระพุทธรูปครอบไว้นะครับซึ่งก็เป็นของจริงอยู่ในองค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับไปนะครับนี่คือที่ไปที่มาของวัดพระผุดนะครับก็หวังว่าพี่น้องของเฮานะครับคือสิได้ฮู้ความเป็นไปเป็นมาของวัดพระผุดหรือว่าวัดพระทองที่เกิดอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับก็คือเป็นพระพุทธรูปนะครับซึ่งผุดขึ้นมาจากดินนะครับตั้งแต่สมัยของจีนฮ่อนะครับ ที่มาค้าขายอยู่นี่นะครับเสร็จแล้วเสียพระพุทธรูปครับนะครับในช่วงที่เสียวกลับนะครับเกิดพายุปั่นป่วนนะครับพายุปั่นป่วนที่นี่พระพุทธรูปที่จะเอากลับ จมลงใต้ท้องทะเลนะครับจนเกิดในห้วงหนึ่งว่า เป็นอาเพศเหตุภัยนะครับ เกิดพายุถล่มฟ้าทลายยังก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้นะครับจึงผุดขึ้นมาเป็นเกาะนะครับเมื่อผุดมาเป็นเกาะปุ๊บนะครับ จึงได้เรียกว่าเป็นเกาะภูเก็ตนะ พอเกาะภูเก็ตมาเกิดมาปุ๊บก็เลยเกิดเป็นเศียรพระแบบนี้ขึ้นมาครับ นี่คือที่มาที่ไปของคำว่าวัดพระผุดนะครับ นะ โอเค อันนี้เป็นนักเรียนนะที่ นานาชาติใช่ไหมอ๋อ นะครับ โอเคนะก็ เราคงจะ รามพอจะพูดเป็นภาษาอังกฤษให้กับคนที่เขาเป็นชาวต่างชาติได้ฟังได้ไหมว่าประวัติของวัดพระผุดนี่คืออะไรบ้าง
Okay, in the beginning of this temple, it was boys that, what you call it? It's a little bit hard to explain. It was boy that have cows and stuff like that. They come here and they tie the cow on something that they thought was an iron thing or something. But after a while, the kids get sick and the cow gets sick too. And after 2 or 3 days, they died. And the father of the kid, the father of the child, dreamed that it was something in here. And then they took the people of the village to come and dig it out. But when they dig, it was like bugs, mosquito, bees, bumblebees, and stuff like that that stung them. So after that, they could not dig anymore. And Why they call this วัดพระผุด or in English the growing Buddha, is because the actually Buddha is on the ground.
นะครับ นี่คือประวัติความเป็นมานะครับ เมื่อกี้เป็นภาษาอีสานก็แปลแล้วภาษากลางแปลแล้วภาษาอังกฤษแปลแล้วครับ ครบทุกสูตรครับ ไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ประเทศใดครับ สามารถเบิ่งได้นะครับ ก็
เราช่วงไหน
สามารถเข้าชมได้ครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ทิ้งภาพบรรยากาศที่นี่นะครับ ไว้ให้พวกเราได้ชมกันเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะ ไปอีกสถานที่อื่นยังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนบ้าง
คุณทีมงานของโรงเรียน
<laughs> ขอบคุณ ทีมงานของ
นานาชาตินะครับก็มา
<laughs> มีโรงเรียนนานาชาติมาด้วย British International School Phuket นะครับ ก็เป็นโรงเรียนนานาชาติของภูเก็ตเขาพานักเรียนมาทัศนศึกษานะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ในคลิปต่อไปครับ